สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมคลิปตัวอย่างอีกตัวนี้ตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็น Onyx Studio ห้า นะครับ เคสนี้นะครับมันจะเป็นเคสที่ถ้าใครดูช่องผมก่อนหน้านั้นนะครับ จะเห็นว่าเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่มีปัญหาคือมันร้องติ๊ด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 ตลอดเวลานะครับ ปรากฏว่าครั้งแรกนะครับผมพยายามแก้ไขนะครับ โดยการแปลง ชิปต่างๆ ให้มันกลับมาทำงานได้นะครับ แต่ปรากฏว่าชิปมันมีการเสียเพิ่มเติมนะครับ จนทำให้ไม่สามารถที่จะเอาเอาบอร์ดนั้นนะดัดแปลงกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ คือพูดง่ายก็คือมันสุดจริงๆนะครับ เพราะว่ามันเสียที่ตัวชิปสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ในจุดที่เสียก็คือเป็นชิปสั่งงานสำคัญเลยครับ สั่งงานปุ่มกดสำคัญเลย แล้วมันไม่ทำงานต่อนะครับ จน มันสุดความสามารถของผมนะครับ ซึ่งชิปตัวนั้นจะอยู่บริเวณ นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ จะอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ ซึ่งมันเสียนะครับตัวก่อนหน้านะครับ เอายังไงก็ไม่กลับ มันจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวใหม่ ผมก็จะเปลี่ยนกลับนะครับ มา test กันดูเลยครับว่าหลังจากเปลี่ยนบอร์ดไปแล้วเนี่ย อันนี้จะกลับมาได้ไหมนะครับ สาเหตุที่มันเกิดจากชิปเสียนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างให้ดูครับ เบื้องต้นเลยแหละลูกลูกค้าเขาส่ง ส่งส่งตัวนี้แหละครับ มาให้ผมเช็คแล้วก็ซ่อมให้รอบแรกแล้ว เนื่องจากเขาเหมือนกับว่าพยายามจะซ่อมเองถอดเองนะครับ แล้วก็ดึงพวกสายแพรแบบนี้ครับ สายแพรนี้จนเราก็พยายามใส่กลับไปกลับมานะครับสันนิษฐานว่ามันน่าจะช็อตนะครับช็อตแล้วก็ลามไปยันชิปอย่างตัวที่เป็นชิปสั่งงานชิปสั่งสำคัญนะครับพูดง่าย ก็พยายามจะเอากลับมาแล้วยังไงก็ไม่ได้นะครับอ่ะมาดูกันต่อเลยครับว่าเปลี่ยนบอร์ดไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนบอร์ดใหม่เลยนะครับต้องจะต้องเปลี่ยนบอร์ดเป็นบอร์ดใหม่แล้วมันจะกลับมาใช้งานเป็นปกติไหมนะครับ อ่ะสุดความสามารถแล้วครับต้องเปลี่ยนบอร์ดนะครับมาดูกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วครับ ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมถอดออกจากตัวเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตนะครับ บอร์ดปุ่มกดนะครับ แล้วก็พวกนี้นะครับ ก็ยังเก็บไว้ดีๆดีอยู่ครับ ก็สายแพรชุดใหม่นะครับ อันเก่ามันเสียไปแล้วขาดไปแล้วนะครับ ก็สายแพรชุดใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะประกอบกลับเลยครับผม นี่ครับลายต่างๆก็ยังอยู่นะครับ เปลี่ยนแค่บอร์ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่เลยครับ นี่นะครับ บอร์ดก็จะใส่ไปบริเวณนี้นะครับนี่ครับ ที่เดิมของเขานะครับ ก็ใส่กลับไปที่นี่นะครับ เดี๋ยวขอเล็งแป๊บนึงนะครับจำทิศทางไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมีที่ล็อกอยู่นะครับ ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับโอเค นี่นะครับ จะใส่พอดีนะครับ เพราะจะมีที่ล็อกของเขาอยู่ครับ ถ้าใส่ไม่ถูกมันจะลงล็อกไม่ได้นะครับ ผมก็ นี่ครับมันจะมีล็อกนะครับกรณีที่ใครถอดบอร์ดหรือถอดบอร์ดจะถอดเปลี่ยน passive ตรงนี้นะครับ ก็ต้องถอดบอร์ดออกก่อนนะครับ นี่ครับมันจะมีสายนี่ครับสายลำโพงนะครับ ตัว วูฟเฟอร์กับตัว ดอกแหลมนะครับ ดอก tweeter นะครับ ก็จะมีสายอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ ใส่ตัวนี้กลับไปก่อนนะครับ แล้วก็หมุนน็อตแล้วก็เสียบสายตัวนี้กลับบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหมุนน็อตแป๊บนึงนะครับ ครับ แล้วก็เราจะใส่น็อตกลับไปสองตัวนะครับ นี่ครับ ใส่น็อตกลับไปสองตัวนะครับ บริเวณนี้นะครับ ไม่ต้องขันแน่นนะครับ แค่ตึงๆมือพอนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบให้บอร์ดมันลงลักษณะนี้นะครับ มันจะมีสลักอยู่เห็นไหมครับสองจุด ถ้าใส่ไม่ตรงฝั่งนะครับ มันจะเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็จุดต่อไปครับ เอาบลูทูธกลับขึ้นไปนะครับ สายบลูทูธนี่นะครับ ต่อกลับไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ใส่ test กันครับว่าเสียงกลับมาไหมนะครับ เล็กมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งครับ ครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสายบลูทูธนะครับ ก็เสียบ นะครับ เก็บสายบลูทูธนิดนึงนะครับ ระวังไปโดนปลั๊กเดิมนะครับ นี่ครับ เก็บสายบลูทูธตรงนี้ ครับแอบเข้าไปนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ สายบลูทูธนะครับ สายอากาศ แล้วก็ตรงนี้เป็นซ็อกเก็ตลำโพงนะครับ อันนี้เป็นแบตนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบทีหลังนะครับ เมื่อประกอบเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะ กลับมาใส่ตัวนี่ครับ ตัวสวิตช์ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ บอร์ดควบคุมปุ่มกด นะครับ ก็จะอยู่ ในนี้นะครับ ก็ห่อไว้นี่ครับ เดี๋ยวประกอบตัวสวิตช์บอร์ดควบคุมกลับไปนะครับ แล้วก็ใส่สายแพรใหม่ อ่ะขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับ ครับก่อนจะใส่กลับไปนะครับ ก็เอาสายแพรนะครับ เข้าซ็อกเก็ตเดิมนะครับ ตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ สายแพรตรงนี้ละเอียดอ่อนมากนะครับ เสียรอบที่แล้วก็เพราะตรงนี้เลยครับ พยายามฝืนใส่ไม่ตรงนะครับ แล้วมันช็อตนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ พี่เขาคนเจ้าของเครื่องนะครับ เขาก็เสียบแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสายสำรองนะครับ จริงสายมันจะสั้นนะครับ พยายามเสียบให้ตรงนะครับ ถอดให้เป็นนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปสอดตรงรูนี้แล้วให้มันโผล่มาเสียบกับตรงนี้นะครับ ขออนุญาตทำแป๊บนึงนะครับ เนื่องจากผมต้องใช้สมาธินะครับตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงครับ ใส่นะครับ นี่ครับ หันลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอดสายตรงนี้นะครับทะลุช่องตรงนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ประกบนะครับ แล้วก็หมุนน็อตใส่ไว้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนน็อตใส่นะครับ อ่าแล้วค่อยไปเก็บสายด้านหลังนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอหมุนเข้าแป๊บนึงนะครับ เนื่องจากถ่ายคนเดียวครับผม จากนั้นเราก็หมุนน็อตสามตัวกลับไปนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็สายมันจะโผล่อย่างนี้นะครับ จะยาวนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บสายเข้าไปก่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสียบตรงนี้กลับ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บสายไปบริเวณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มาขวางทางบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเสียบตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเสียบแป๊บนึงครับผม นี่ครับ เนื่องจากสายมันเป็นอ่าผมใส่สายท้ายยาวนะครับ สายแพรก็จะเก็บสายในลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อบอร์ดกลุ่มปุ่มกดด้านหน้าเข้ากับบอร์ดวงจรใหม่นะครับ อ่ะคราวนี้ ตอนที่ผมจะประกอบชุดใหญ่กลับไปนะครับ ผมจะต้องเสียบแบตเตอรี่กลับขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะ test เปิดครับอ่ะเดี๋ยวดูแบตเตอรี่เรานะครับ อ่าแบตเตอรี่ผมก็เก็บไว้นะครับ อันนี้จะยังไม่ได้ประกอบอะไรกลับไปเพิ่มนะครับ เพราะว่าต้องการ test ก่อนนะครับ อ่ะผมก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปในช่องของเขาครับ แล้วก็เสียบได้เลยครับ ตรงนี้จะสามารถ test เปิดได้ครับผม เมื่อเสียบแบตเข้าไปนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่ามาลุ้นกันครับผม เปิดเครื่องนะครับ โอเคครับ ติดแล้วครับผม ติดแล้วนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นบอร์ดใหม่นะครับ มันไม่ใช่บอร์ดตัวเดิมนะครับ ผมจะต้องทำการ connect ตัว ตัวบลูทูธเข้าไปใหม่นะครับ ขออนุญาตไปเอามือถือเครื่องมาทำการ test เสียงดูก่อนนะครับ ว่าเสียงดังปกติไหมนะครับ ขออนุญาตปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะเห็นไหมครับบลูทูธมันกระพริบอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ที่จอนะครับที่จอ iPad ผมนะครับ จะเจอแล้วครับ Onyx Studio ห้า นะครับ ต้องทำการ connect ใหม่นะครับ อ่ะปัญหาที่มันเจอก่อนหน้าคือปุ่มกดกดนี่ครับมัน มันใช้งานไม่ได้ครับ คือมันจะร้องอยู่ตลอดเวลานะครับ เนื่องจากว่าตัวสั่งการตรงนี้ครับมันเสียนะครับ ชิปสั่งการสั่งงานตรงนี้นะครับทำงานไม่ได้เลยครับ คือ ตัวชิปมันเสียมันก็ไม่รับคำสั่งแล้วครับ เกินเกินต้านที่ผมจะซ่อมให้ได้นะครับ ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนบอร์ดนะครับ เนื่องจากไม่มีอะไรตัวนั้นแล้ว อ่ะตอนนี้ลองเสียงกันสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้แล้ว ครับเดี๋ยวไปที่ YouTube ครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองนิดนึงครับ เล่นกันเลยครับ อ่ะเห็นไหมครับ ทำงานได้เป็นปกติแล้วครับผม นะครับกดลดเสียงได้ปกติแล้วนะครับ โอเคครับ กดได้แล้วนะครับปุ่ม เห็นไหมครับ โอเคครับผมน่าจะหายแล้วครับคราวนี้หายจริงๆครับผม โอเคครับขอปิดเครื่องแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวประกอบแล้วครับผม ตัวนี้ครับพอร์ตตัวนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับใส่ไปตรงนี้นะครับแล้วก็ประกบได้เลยครับผม ประกบแล้วก็ขันน็อตกลับนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ประกอบนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับดูตรงนี้ครับลองให้สนิทนะครับ แล้วก็ขันน็อตกลับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองตัวนะครับหมุนน็อตกลับให้ครบนะครับ อ่ะเดี๋ยว ขันน็อตเลยครับ โอเคครับหมุนน็อตกลับครบนะครับทั้งสิบสองตัวแล้วนะครับ ก็ตัดจุกยางไปนะครับไว้ก่อนนะครับ เช็คระบบนิดนึงนะครับเด้งตามนะครับไม่รั่วแล้วนะครับอย่างนี้คือโอเคครับเห็นไหมครับลำโพงมันเด้งตามมือนะครับ จุกกลับไปครับ จะมีหกจุดนะครับ ตัวล็อก อืม นี่ผมใส่ผิดนะครับ จริงๆมัน มันต้องใส่จุกนี้ครับ เอาออกมาครับ ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้มันจะมีแค่หกตัวนะครับ จุกยาง เดี๋ยวดันให้สุดก่อนนะครับ เปิดดูก่อนครับผม โอเคครับ โอเคครับผม ผมกลับมาฟื้นคืนชีพมันได้อีกแล้วครับ เคสนี้เป็นเคสที่ซ่อมยากมากครับ ยากจริงครับผม ครับก็ประกบอันนี้กลับไปได้เลยครับ ฝาล็อกมันนะครับ อืม ตรงนี้จะมีน็อตอยู่หกตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมจะเอานี้ยิงนำหน้าไปก่อนครับ เดี๋ยวไป ขันให้แน่นนะครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ยางกันลื่นกลับไปนะครับ ตรงนี้ต้องดูดีนะครับ มันจะมีสลักล็อกอยู่ นะครับ ให้ใส่สลักล็อกมันให้ลงล็อกก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่ติดพวกนี้นะครับ มันจะใส่ยากนิดนึงครับ ถ้าไม่ลงล็อก ค่อยไล่ติดไป นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ฟื้นคืนชีพมันได้แล้วครับ โอ้ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมผมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่ม Super Thanks ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ